สวัสดีค่ะ ชื่อแพนแพนค่ะ เรื่องภาษาอังกฤษแพนสื่อสารได้อยู่ เพราะว่าแพนได้ไปเรียนที่ฮ่องกงมาค่ะตอนเด็ก แล้วก็กลับมาที่เมืองไทย แต่ว่าเรื่อง grammar แพนอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เทียบกับคนไทยแล้ว เพราะว่าต่างประเทศเขาจะไม่ค่อยสอนเรื่อง grammar เน้นขนาดนั้น ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับไปสอบ IELTS หนูก็เลยหาเรียนคอร์สออนไลน์ เพราะว่าหนูไม่ค่อยมีเวลาที่จะไป onsite เท่าไหร่ เพราะหนูติดเรียนติดเพื่อนมี activity อะไรอย่างนี้ค่ะ หนูก็ได้เจอ CHULATUTOR สอนคอร์ส IELTS ออนไลน์กับครูพี่หลิงค่ะ แล้วหนูได้ไปสอบ IELTS อันนี้คือใบคะแนนของหนูที่ได้มาหลังจากสอบแล้ว ถ้าเราดูคะแนนดีๆก็ listening ได้ 8.5 reading 7.5 writing 6.5 และ speaking จะ 7.0 ค่ะ แต่ว่า overall band score ก็คือ 7.5 อยู่ที่ level C1 แล้ว level นี้ถือว่าดีมาก เพราะว่าถือว่าเราสื่อสารภาษาอังกฤษได้คล่อง เขียนคล่อง พูดคล่อง จะสอบเข้าได้หลายมหาลัยเลยค่ะ เช่น จุฬา มหิดล เพราะเขาจะรับประมาณนี้ค่ะ ก็อย่างที่หนูพูดไปนะคะ หนูได้เรียน IELTS ออนไลน์กับครูพี่หลิงที่ CHULATUTOR ค่ะ คอร์สนี้จะสอนออนไลน์ แล้วก็จะตอบโจทย์เด็กๆที่กำลังมีปัญหากับการที่จะเดินทางไปเรียน onsite อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเรียน onsite เท่าไหร่ อยากเลือกวันเวลาเอง การที่เรียนออนไลน์จะตอบโจทย์อันนั้นได้ค่ะ แล้วหนูได้เรียนกับครูพี่หลิงที่ CHULATUTOR ครูพี่หลิงจะสอนดีมาก มีเทคนิคดี แล้วครูพี่หลิงจะเอาแนวข้อสอบให้มาเยอะเลยค่ะ แล้วก็จะเหมือนกับตอนที่ไปสอบจริงที่เราเรียนมาจะเหมือนกันเด๊ะเลยค่ะ หลังจากที่เรียนเสร็จแล้วไปสอบหนูได้คะแนนดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้ listening 8.5 คือเยอะมากนะคะ แล้วก็จะ up level อันอื่นได้ เพราะอันอื่นอาจจะยากหน่อย ก็คือดีมากนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหา IELTS เรียนออนไลน์ เพราะว่าไม่อยากไปเรียน onsite หนูแนะนำครูพี่หลิงที่ CHULATUTOR ค่ะ รับรองไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ สอนดี มีเทคนิคดี แล้วก็มีแนวข้อสอบให้เพียบเลยค่ะ ตอนที่ไปสอบจริงเหมือนเลยค่ะ เหมือนกับที่เรียนมาเลย